ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการจำนวน ยี่สิบเอ็ด อัตรา วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ทุกสาขาวิชา ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน สี่ อัตราคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพระดับปริญญาตรี หรือระดับที่สูงกว่า ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน เก้า อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพระดับปริญญาตรี หรือระดับที่สูงกว่า ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งวิศวกรปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน หก อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพระดับปริญญาตรี หรือระดับที่สูงกว่า ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งนักวิชาตรวจสอบภายในปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน สอง อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพระดับปริญญาตรี หรือระดับที่สูงกว่า และสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ